สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับไฟฉายคาดหัวนะครับตัวใหม่จากค่าย Wurkkos นะครับเป็นรุ่น HD12 นะครับนะตัวนี้นะครับความสว่างสูงสุดนะครับ850 ลูเมนส์นะครับระยะแสงก็ 105 เมตรนะครับนะก็เป็นไฟฉายคาดหัวที่ใช้แบตเตอรี่นะครับ AA นะครับนะหรือ Li-ion ได้นะครับซึ่งดีมากๆ ท้ายแม่เหล็กนะครับตรงนี้แล้วก็มีทั้งแสงแดงและแสงขาวนะครับแสงแดงและแสงขาว คือหลอดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นหลอด KH 5000K นะครับไม่ใช่ 519A นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นหลอดอะไรนะครับนะเป็นหลอดน่าจะเป็นหลอดของทางค่ายนะครับหรือหลอดจีนเนี่ยนะครับนะ เจ้าไฟฉายตัวนี้นะครับก็ มาพร้อมกับสายคาดหัวคุณภาพดีนะครับนะทุกท่านเห็นไหมครับนะ ตัวนี้นะครับแล้วก็ระบบล็อกสายเนี่ยนะครับจะเป็นรุ่นใหม่นะครับเขาจะให้ยาง O-ring ตัวนี้มา 2 เส้นนะครับคล้องผ่านด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาที่เราล็อกเนี่ยนะครับก็วางอย่างนี้เลยนะครับนะวางอย่างนี้ไปปุ๊บแล้วก็สามารถที่จะล็อกได้เลยนะครับนะทำนองนั้นนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็นะครับคล้องเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ อยู่ดีนะครับนะแล้วก็ปรับองศาอะไรพวกนี้ได้ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าจะใช้พร้อมกันกับคลิปเนี่ยก็ไม่โอเคนะครับเพราะว่ามันไม่มีร่องรองรับคลิปนะครับนะมันอาจจะได้แต่ว่าไม่โอเคนะครับนะถ้าจะใช้ไฟฉายตัวนี้กับตัวแป้นคาดหัวเนี่ยต้องไม่ควรที่จะใส่คลิปมาด้วยนะครับนะเนี่ยเขามีคลิปให้นะครับนะ ท้ายเป็นแม่เหล็กนะครับดูดได้นะครับนะ โอเคนะครับทุกท่านประมาณนี้นะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนะครับไฟฉายเพิ่มเติมหน่อยนะครับนะว่ามันเป็นยังไงนะครับนะครับตัวนี้เป็น Wurkkos HD12 นะครับ ที่ตัวข้อมูลนะครับจะมีรายละเอียดก็คือนะครับมาลองดูกันครับนะ ในส่วนของหลอด LED นะครับก็ตามที่ได้บอกไปนะครับเป็น KH อะไรสักอย่างนะครับนะ 5,000K นะครับแล้วก็แสงแดงนะครับ ระดับพลังงานนะครับระดับกำลังไฟที่ใช้กับไฟฉายตัวนี้ได้ก็คือ 1.2 โวลต์ถึง 4.2 โวลต์นะครับแบตเตอรี่รองรับนะครับ 14500 แล้วก็ AA นะครับ driver เป็น Boost Constant Current Driver นะครับนะขับกระแสต่อเนื่องนะครับแล้วก็น้ำหนักเพียงแค่ 48 กรัมครับยังไม่ได้ใส่แบตเตอรี่นะครับนะ การกันน้ำ IP68 นะครับเทอร์โบนั้นจะ drop มาที่ High นะครับนะเพื่อป้องกันความร้อนนะครับเทอร์โบก็ได้ประมาณ 2 นาทีนะครับมีระบบป้องกันการใส่แบตเตอรี่ผิดด้านนะครับ ชาร์จ Type C ด้วยนะครับทุกท่านแต่ว่าน่าจะเป็นการชาร์จเฉพาะลิเธียมไอออนนะครับไม่ได้ชาร์จ AA นะครับฉะนั้น น่าจะต้องระวังในส่วนนี้นะครับนะ AA นั่นก็คือเป็นแบตเตอรี่แบบ ฉุกเฉินอะไรประมาณนี้นะครับนะ มาดูระดับความสว่างกันครับทุกท่านความสว่างตรงนี้เทอร์โบนะครับ850 ลูเมนจริงๆแล้วเขาน่าจะเขียนผิดนะครับมันจะอยู่น่าจะอยู่ได้ 2 นาทีนะเท่าที่ผมเช็ค 2 นาทีจากนั้นก็จะ drop มาที่ 300 ลูเมน 300 ลูเมนก็ลากยาว 45 นาทีนะครับ High 300 ลูเมนนะครับก็เปิดได้ 1 ชั่วโมง Medium 120 ลูเมนเปิดได้ 2.5 ชั่วโมงนะครับ Low 10 ลูเมนเปิดได้ 19.5 ชั่วโมง Moon 2 ลูเมนเปิดได้ 80 ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของแสงแดงนะครับแรงสุด 30 ลูเมนเปิดได้ 1 ชั่วโมง กลาง 10 ลูเมนเปิดได้ 7 ชั่วโมง แล้วก็ Low 1 ลูเมนเปิดได้ 53 ชั่วโมงนะครับนะมีแสงแดงกระพริบด้วยนะครับนะโอเคนะครับ30 ลูเมนนะครับนะ อันนี้ก็ความสว่างระดับ AA นะครับนะทุกท่านก็ลองดูได้นะครับนะตรงนี้นะครับโอเคนะครับนี่แบบ AA นะครับนะ โอเคนะครับดีเลยครับใช้ได้ทั้ง 2 แบบนะครับนะอันนี้คือชอบมากๆนะครับ โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันครับว่าไฟฉายตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ ในส่วนของการใช้งานไฟฉายนะครับทุกท่านมันก็จะมีนะครับสวิตช์อยู่แค่ตรงนี้นะครับนะชาร์จ Type C อยู่ตรงนี้นะครับท้ายแม่เหล็กกด1ครั้งเปิดครับมันจะเปิดแสงขาวนะครับ แสงแดงไม่มีความจำนะครับเปิดกด1ครั้งปิดนะครับนะ พอเปิดปุ๊บนะครับกดแช่เพื่อไล่ระดับแสงครับ low medium high นะครับเทอร์โบซ่อนนะครับต้อง double click เข้านะครับ นี่ครับนี่เข้าเทอร์โบแล้วนะครับนะ จากเทอร์โบนะครับกด1ครั้งจะกลับแสงเดิมนะครับนะแล้วก็ถ้าเราเข้า double click เทอร์โบอีก แล้วเรา double click ต่อจากเทอร์โบ มันจะเปลี่ยนมาที่ Moon นะครับนะอันนี้ก็จะเป็น UI แบบใหม่นะครับ จากสถานะปิดนะครับอ๋อกดจาก Moon ต่อก็จะไปแสงเดิมที่มันจำนะครับนะ จากสถานะปิดกดแช่ไว้ก็จะนะครับเข้าสู่โหมด Moon ได้นะครับ ทำนองนั้นนะครับ แสงขาวจะไม่มีกระพริบนะครับ ต่อไปแสงแดงนะครับ ก็จากสถานะปิดหรือเปิดก็ได้ครับ กดเข้า 3 ครั้งนะครับ 1 2 3 นะครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ 3 ระดับนะครับ ก็จะมี low medium high นะครับ low medium high กด 2 ครั้งนะครับ จะได้กระพริบนะครับนะ อันนี้ก็สะดวกมากๆนะครับ กด 1 ครั้งจากกระพริบนะครับ ก็จะกลับสู่แสงแดงแบบนิ่งนะครับ นะ ถ้าจะล็อกไฟฉายนะครับ 4 ครั้งครับ 1 2 3 4 นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ การล็อกไฟฉายนะครับนะถ้าเรากดแช่ค้างไว้จากสถานะล็อกจะยังคงใช้โหมด moon ได้นะครับนะ จะ unlock ก็นะครับ 4 ครั้งครับ 1 2 3 4 นะครับ เรียบร้อยครับนะ โดยรวมก็ถ้าเกิดว่าเขาปรับแต่ง UI ใหม่นะครับ หรือแก้ไขใหม่อยากให้จำแสงแดงได้จะดีนะครับนะถ้ามันจำแสงแดงได้ก็คือเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็เข้าแสงแดงได้เลยตามที่มันใช้ล่าสุดไว้เนี่ยจะดีมากๆนะครับนะเพราะว่าตอนนี้เห็นไหมครับมันสตาร์ทที่แสงขาวตลอดนะครับนะ โทนแสงก็โอเคครับนะนวลสวยนะครับนะ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรไม่ได้ติดเขียวนะครับนะเท่าที่ดูนะครับนะโอเคนะครับนะ อ่ะโอเคครับทุกท่านเดี๋ยวลองไปเดินดูแสงกันครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบาสนะครับกับ Wurkkos HD12 นะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นโหมดแสงขาวนะครับ แสง low นะครับ แสงสวยนะครับนะ 5,000K นะครับ High CRI นะครับนะ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ระดับนี้ก็พอที่จะเดินใกล้ๆนะครับนะเดินในแคมป์ได้อะไรพวกนี้ใช้งานระยะใกล้นะครับ อันนี้เป็นระดับ low นะครับนะ moon ก็มีนะครับ ไปต่อนะครับ medium ครับตัวนี้ medium ทุกท่านเห็นนะครับ ก็ผมอยู่ประมาณสักอีก ด้านหนึ่งของสนามบาสก็พอมองเห็นโกบาสอีกด้านหนึ่งอยู่นะครับ ไปดูที่ตัวบ้านครับทุกท่าน ตัวบ้านก็ห่างจากผม 25-30 เมตรนะครับ ก็พอมองเห็นครับนะ อันนี้ก็คือ เดินในป่าพอได้นะครับนะถ้าไปแคมป์ เดินตามคนอื่นพอได้นะครับ แต่ถ้าจะเดินนำเนี่ยไม่โอเคนะครับต้องแรงกว่านี้ ไปที่ High Mode ครับ อันนี้คือโหมด High ครับ ประมาณ 300 ลูเมนนะครับ สวยเลยครับทุกท่าน นะผมว่ากำลังดีเลยนะครับ แล้วก็โหมด High เนี่ยนะครับเป็นโหมดความสว่าง ที่ฝรั่งเขาเรียกว่า sustain brightness ก็คือเป็นความสว่างคงที่นะครับ จากเทอร์โบนะครับมันจะ drop มาที่ตัวนี้นะครับเทอร์โบนี่ได้ประมาณสัก 2 นาทีนะครับ นะแล้วเขาจะ drop มาที่นี่นะครับ ก็ลากกันยาวๆเลยครับนะ ประมาณนั้นนะครับ นะ เนี่ยก็โอ้ยสว่างแล้วครับแค่นี้นะครับวิ่ง trail ได้เดินป่าได้สบายนะครับ อ่ะไปต่อนะครับเทอร์โบต้อง double click เข้าครับ 1 2นะครับเห็นไหมครับโอ้โห แรงมากนะครับนะแรงมาก 850 ลูเมน เปิดพื้นที่ทั้งสนามบาสได้เลยนะครับนะ อยู่ได้ประมาณ 2 นาทีนะครับทุกท่านตามคู่มือนะครับแล้วก็ผมก็ลองแล้วก็ประมาณ 2 นาทีก็จะค่อยๆ drop ลงมาประมาณสัก high นะครับนะ เดี๋ยวส่องไปที่บ้านให้ดูนะครับ ดูครับ เห็นสีสันของหญ้าแห้งอะไรพวกนี้นะครับนะตัวบ้านก็ เปิดพื้นที่ได้ดีมากนะครับ เป็นคาดหัวตัวเล็กนะครับใช้แบตเตอรี่ AA และลิเธียมไอออนได้นะครับแสงอลังการนะครับแต่ถ้า AA ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับทุกท่านก็แต่ว่าพอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ ความแรงของ AA นี่ก็อยู่ในระดับ เดินป่าได้เลยนะครับนะถือว่าดี นะครับ โอเคนะครับทุกท่านนี่ แสงดีเลยครับแสงดีมากนะครับ ถ้าใส่แบต AA เนี่ยนะครับเขาจะไม่โชว์สถานะแบตเตอรี่นะครับนะแล้วก็ผมคิดว่า ตัวชาร์จเนี่ยนะครับในตัวไฟฉายเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อชาร์จ AA นะครับเป็นการชาร์จลิเธียมไอออนนะครับ นะเขาอาจจะไม่ได้บอกไว้แต่คิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับไปดูแสงแดงกันครับทุกท่าน ผมจะไปต่อเลยนะครับ ต้องกด 3 ครั้งครับ 1 2 3 อันนี้เป็นแดงแรงสุดนะครับนะขอโชว์แรงสุดเลยเนาะ เพราะว่า1กับ2ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับนะ แดงก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะใช้ได้ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็เห็นระยะโกบาร์แค่นั้นแหละครับนะไกลกว่านั้นก็ไม่ได้นะครับแดงกระพริบก็มีนะครับนะแต่ว่ากระพริบค่อนข้างช้ามากเลย นะครับ ไม่ได้กระพริบเร็วนะครับแต่ก็ถือว่าใช้เป็นไฟเตือนอะไรพวกนี้ได้นะครับนะ โอเคนะครับ โดยรวมก็เป็นไฟฉายคาดหัวที่ ดีนะครับนะน่าสนใจแล้วก็รองรับแหล่งพลังงาน2รูปแบบนะครับ ท้ายแม่เหล็กสายคุณภาพถือว่าโอเคเลยนะครับผมขอกลับไปแสงขาวนะครับ1 2 3นะครับถ้าจะปรับปรุงอะไรตัวนี้นะครับก็คือว่า อยากให้นะครับ มีไฟสถานะนะครับตอนที่ใช้แบต AA ก็จะดีนะครับแต่คิดว่าเป็นเรื่องที่ยากอยู่นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของการออกแบบวงจรอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของ โหมดความจำนะครับนะ อยากให้มันจำแสงแดงได้ก็คือเมื่อเราใช้แสงแดงเป็นแสงสุดท้ายนะครับนะอยากจะให้มัน เวลาเราปิดไฟฉายแล้วเปิดใหม่ก็อยากจะให้สตาร์ทที่แสงแดงได้ก็จะดีมากนะครับนะ ทำนองนั้นนะครับ โดยรวมเป็นไฟฉายที่เป็นไฟฉายคาดหัวที่น่าเล่นครับทุกท่านนะผมมองว่า มันดีมันรองรับแหล่งพลังงานนะครับ สองรูปแบบนะครับแล้วก็ใส่แบต AA เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับนะ โอเคนะครับทุกท่านก็คงมีประมาณนี้ครับหากสนใจสินค้าอะไรพวกนี้ก็ ลองดูที่มุมซ้ายของวิดีโอนะครับนะก็จะเห็นลิงก์ที่ผมแนบไว้นะครับสปอนเซอร์ฝากมานะครับ โอเคนะครับทุกท่านวันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ